ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปมาทำแบต ตัวนี้ครับ เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ เก้าศูนย์ อาร์ ครับ แบตหน้าประมาณ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ แอมป์เนี่ย เป็นแบบ maintenance free นะครับ ขั้นแรกที่เราได้มาก็คือเราจะมา เช็คดูน้ำนะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ คือดูน้ำ ในการเขย่าดูเลยครับ คือเขย่าดูให้มัน ให้น้ำมันเหนืออยู่บนสะพานไฟนะครับ ก็คือเช็คดูด้วยตาเปล่าทุกช่องมีน้ำนะ มีน้ำ พอมีน้ำปุ๊บ ก็จะมาตรงนี้ครับ ใช้ แอมมิเตอร์ครับ วัดไฟว่า ตัวนี้มีไฟกี่โวลต์ ก่อนที่เราจะจับ จับเช็คค่า ซี ที เอ นะ ก็ก็เนี้ย แบตตัวนี้มีแค่สามโวลต์ครับ แบตสามโวลต์นะ มีโวลต์ต่ำนะ แบตไฟหมดมา พอไฟหมดมาผมก็จะใช้ตัว switching ครับ switching switching ปรับกระแสได้นะ ปรับไว้ที่ต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ก่อนนะ ค่อยๆไล่ระดับไป ตัวนี้เจ็ด เจ็ดแอมป์ผมก็จะ ชาร์จที่สาม ที่สามนะครับ ปรับสุดแล้วก็ได้แค่สองแอมป์ก็ จะทิ้งไว้อย่างนี้สักพักให้โวลต์เขา โวลต์เขากลับมาแล้วก็ค่อยๆวัดเนี่ย ถอดวัดได้หกโวลต์ก่อน แล้วก็จะเพิ่มระดับค่อยๆเพิ่มระดับไปจนถึงสิบสอง พอถึงสิบสองปุ๊บผมก็จะมาเช็ค เอาเครื่องค่า ซี ที เอ มาเช็ค พอเช็คแล้วก็จะทำด้วย ใช้ตู้เชื่อมโมนะ ตัวนั้นต่อไปผมเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ผมทำไม่ขึ้นนะ เป็นแบต รถผมเองอ่ะ คือสภาพก็ดีแต่เวลาพอเวลาชาร์จปุ๊บ น้ำขุ่นน้ำดำเนื่องจากแผ่นธาตุน่าจะ แผ่นธาตุน่าจะสึกจะเสีย ตัวนี้ดูนะ ดูแล้วแผ่นธาตุก็สวยดีนะ เนี่ย ก็ดำๆก็คือแผ่นกั้นนะครับ ที่สีเทาจางกว่าหน่อยก็คือแผ่นธาตุ ก็ยังดีอยู่นะ ก็มาดูแผ่นธาตุกันนะครับ หลังจากที่เลือกมาแล้วครับ ก็ นี่ครับ สีเทาๆนะคือแผ่นธาตุครับ สีดำก็คือแผ่นกั้น ดูลักษณะก็คือแผ่นไม่แตก แผ่นกั้นอยู่เหนืออยู่สูงกว่าแผ่นธาตุนะครับ แผ่นธาตุเริ่ม ใกล้เข้ามาถึงแผ่นกั้นก็คือ แบตจะ เริ่มเสื่อมอายุนะครับ แบต จะพอฟื้นฟูเสร็จแล้วก็จะอยู่ได้ไม่นานนะ คือแบบลักษณะนี้แบบ ต้อง เพื่อนต้องลองไปศึกษาดูกันเองนะ ก็คือผมบอกอ่ะประมาณนี้ คือแผ่นกั้น จะสูงกว่าอยู่กับแผ่นธาตุนะครับ แผ่นธาตุลักษณะดีตรงไม่แตกไม่บิดนะ ก็ ประมาณนี้นะ ก็หลังจากที่ชาร์จใช้ switching ชาร์จ มาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้จะมาเช็คโวลต์ว่า โวลต์มีที่เท่าไหร่ครับแบตอ่ะ สิบจุดเก้าสอง ครับ สิบจุดเก้าสอง โวลต์พอมีผมก็จะมาเช็ค น้ำนะครับ กดจมกดจืด อาจจะเข้าตำราไฟหมดกดจืดก็ได้ แบตลูกนี้ แต่หมูไหมผมคิดว่าไม่น่าหมูนะเพราะว่า ลูกลูกที่แล้ว ผมยังทำไม่สำเร็จเลย กดจืดนะ เดี๋ยวผมจะนอนนะ ผมจะใช้สวิตชิ่งตัวเนี้ย ตั้งชาร์จไว้ที่สิบสี่โวลต์ สิบสี่โวลต์แล้วก็ แอมมิเตอร์ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง แอมป์ จะเนี่ย สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วก็แอมนี้ แอมไม่ค่อยตรงนะแอมมันเหมือนจะต้องหารสอง แอมเข้าจริงๆนะ ศูนย์จุดแปด สามก็ มันจะต้องหารสอง คือจะตั้งชาร์จสิบสี่โวลต์เนี้ยไปเรื่อยๆครับทั้งคืน เนี่ย แบตเริ่มมีปฏิกิริยานะ มีฟองเล็ก มองแสงไฟแล้ว ดูจุกจุกครับตามที่อาจารย์สุวัสดิ์บอกถ้าจุก สะอาด แบตไม่มีการ overcharge มา แบตไม่เคยน้ำไม่เคยแห้งแล้วก็ไม่มีการ overcharge มา ตอนนี้ก็ อยู่ที่เทคนิคแล้ว เทคนิคผมก็คือจะเลี้ยงกระแส ชาร์จประมาณเหมือนเหมือนพวกเราชาร์จแบตทั่วไปครับ สิบสี่ สิบสี่ โวลต์ รอ ให้น้ำมีปฏิกิริยาครับพรุ่งนี้ก็ จะจะเติมน้ำให้ได้ระดับตรง ตรงคีบด้านล่างนี้ ให้มีปฏิกิริยานะแล้วค่อยเติมน้ำ พอเติมน้ำผมก็ จะชาร์จด้วยเครื่องเชื่อมโมต่อครับ ไงก็มาติดตามชมครับ หลังจากทิ้งชาร์จทิ้งไว้ที่สิบสี่โวลต์ทั้งคืนนะ มีปฏิกิริยาทุกช่องนะ เล็กน้อย ช่องสองครับ ช่องสาม ช่องสี่ ช่องห้า ช่องหกครับ ผมจะมา วัดโวลต์กับ เช็คดูค่า น้ำกรด กรดยังจืดอยู่ โวลต์ไม่ตกเลยนะครับ ลดลงเล็กน้อยเดี๋ยวจะ เอาไปชาร์จที่ตู้เชื่อมโมนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองวัดค่า ซี ซี เอ นะครับ สามสิบครับ สิบสองจุดสี่ ค่าโอห์มเก้าสิบ ลองชาร์จในตู้เชื่อมโมของ พี พี คอนนะ อีกขั้วหนึ่งข้าง ของตู้เชื่อม ก็เหนียบหนีบขั้วหนึ่งข้างครับ ผมจะตั้งแอมป์ไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเอามาสักสามแอมป์ แล้วก็เปิดโหมดสลับความถี่นะ อย่างนี้ก่อนนะ หลังจากที่ชาร์จแบตมีปฏิกิริยาทุกช่องนะครับผมจะเร่ง แบตเป็นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดถึงแปด แอมป์นะครับ นี่เจ็ดแอมป์ เจ็ดจุดสาม แอมป์นะครับปิดโหมดสลับความถี่ไว้ เลี้ยงเร่งเพื่อให้ดูว่า มันมีปฏิกิริยาทุกช่องนะครับ ผมก็จะเติมน้ำ น้ำเป็นน้ำกลั่นนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้น้ำกลั่นนะ เติมไม่เข้าขอบ นะครับขอบ ปีกเนี้ย ปีกด้านในครับเติมไม่เข้าขอบ ทุกช่องครับ น้ำก็เป็นน้ำ น้ำประปานี่นะ ผมไม่ได้ใช้น้ำกลั่นเพราะว่าถ้า ไม่ได้ทำขายถ้าเกิดใช้ได้ก็ใช้ได้ ใช้ไม่ได้ก็ กลับมาฟื้นฟูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ดูปฏิกิริยาละ มีปฏิกิริยาทุกช่องครับ คือน้ำเดือดเป็นฟองเล็กๆครับ หลังจากนี้ผมก็จะ ลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบ ตามที่ใน Gs บอกระบุว่าเป็น แปดสิบ แอมป์นะครับผมก็จะ แปด ห้า สี่สิบ ครับก็เอาจะสาม สี่ สี่แอมป์ครับ เดี๋ยวปิดหมด สลับความถี่ก่อนครับแล้วตั้ง สี่ แอมป์ อ่าประมาณนี้นะประมาณห้าแอมป์ก็ได้แล้วก็ เปิดโหมดสลับความถี่เขาก็จะลดลง แล้วก็เพิ่มขึ้น ก็เปิด ขยี้ไว้นิดนึงครับ ให้เข็มมันสุกนิดนึง แล้วก็จะชาร์จต่อไปเรื่อยๆครับ สัก ตอนนี้ ตอนนี้เวลาเก้าโมงครับเดี๋ยว จะมาดูอีกทีนึงครับ ก็หลังจากชาร์จมา สามสี่ ชั่วโมงก็ ดูสังเกตนะ สังเกตน้ำกรดนี่เป็นขุ่นดำ แบบรุ่นนี้นี่ถ้าเกิดเป็นขุ่นดำ คิดว่าแผ่นหน้าจะแตก เป็นตะกอนของแผ่นนะ อ่าดีผมสอบถามทั้งกลุ่มนะอาจารย์สุวัสด์แล้วก็ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยแกคัดแกพอเลิกทำเลย แต่ผมจะลองนะลองเอา เนี่ยดูดน้ำเนี่ยเพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำที่ ไม่มีกรดอ่ะ ผมจะดูดน้ำ จะดูดน้ำถ่ายออกชาร์จไปเรื่อยแล้วก็ดูดน้ำถ่ายออกไปเรื่อยๆนะ คนน้ำใส่นะจะลองมาดูอีกทีว่าจะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามกันนะ จริงๆอาจจะไม่ได้ผลนะแบตสภาพแบตภายนอกตัวนี้ก็ดูดีนะ ขั้วก็ดูใหม่เลย ตัวน้ำแผ่นธาตุก็ดีภายนอกก็ดูดี ก็ไม่คิดว่าจะ ไม่คิดว่าจะเอามาไม่ขึ้นนะ ก็อย่างเงี้ยมันก็เอามาก็มีความเสี่ยงแบบนี้นะ พอดีของเครื่องมือที่เอาไปวัดนะก็วัดไม่ได้เลย ค่า ซี ซี เอ ก็วัดไม่ได้เพราะว่าวน
หลังจากที่ชาร์จมาครับหลังจากที่รู้ว่า น้ำกรดมันขุ่นมันดำนะครับผมก็ทำการ เดี๋ยวจะค่อยจะค่อยบอกตอนท้ายอีกทีนะอาจจะวิธีนี้อาจจะไม่ได้ผลก็ได้ แต่แบตมีอาการดีขึ้นนะ จากเครื่อง test load นะครับตอนแรก พอ test ปุ๊บตกไป bad นะครับอันนี้ก็ นี่ก็ยังพอพอได้ครับอยู่อยู่เอ็กนิดนึง แรกสุดนะตกไปที่ bad เลย วนต้องพอยืนได้บ้าง ดูจากนั้นน่าจะได้สัก สักร้อย ซี ซี เอ มั้ง ผมเอาเครื่อง test แบต เจ ซี ซี เอ มาให้นะ ก็จากที่ถามในกลุ่มก็ เปอร์เซ็นต์กลับมานี่ก็ เปอร์เซ็นต์กลับมาใช้ได้นี่ก็น้อย เดี๋ยวก็จะลองทำดูนะครับ จะได้รู้ว่าการคัดแบตแบบไม่ได้มีเครื่องมืออะไรนะ หรือ มองแค่ภายนอกแต่มันจะใช้ได้ผลไหม แบตลูกนี้ แปดสิบแอมป์นะครับ ค่า ซี ซี เอ มาตรฐานก็หกร้อยนิดๆ หกร้อยยี่สิบ ก็ตอนนี้มาได้หนึ่งร้อยสามสิบแล้วครับ จากที่ก่อนที่ น้ำกดน้ำข้างในดำครับ ก็จะยืนอยู่ที่สามสิบ สามสิบมาตลอดเลย ผมก็ใช้วิธีถ่ายถ่ายน้ำแบบของคนของคนอื่นนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้แบบวิธีของคนอื่น ก็ตอนท้ายก็มาเฉลยกันอีกที มันอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ได้ผลก็ได้ แต่ยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันครับ
ก็หลังจากที่ผม ผมถ่ายกดออกนะ ด้วยวิธีของผมนะ แล้วก็ ชาร์จประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาหนึ่งวัน ค่า ซี ซี เอ ได้ก็ประมาณนี้ครับ แต่ผมเช็ค เช็คอันนี้ไม่ขึ้นนะ ไม่แน่ใจว่า เนี่ยกระเศษกระเป๋าผมแตก อาจจะ อาจจะต้องสั่งใหม่นะ เนี่ยไม่รู้ว่ามันเกี่ยว เกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ย แต่ แต่เศษกระเป๋าแตกไปแล้ว ผมก็เลยต้อง ก็เลยยังไม่นั่นนะครับ เพราะว่า ค่าน้ำกรดผมยังไม่อยากจะยังไม่ปรับครับ เพราะว่ากระป๋อมันแตกอยู่ อาจจะเป็นเกี่ยวกันแต่ ซี ซี เอ ได้ขนาดนี้ จากที่เดิมที่น้ำดำ น้ำดำแล้วมี และ มีอาจารย์ที่เขาทำมาหลายลูกแล้วเขาบอกว่า น้ำดำยังไงก็ ทำทำยาก แต่ผมจะทำใช้เองนะ ผมคิดว่าจะ น่าจะพอได้เพราะทำใช้เองอยู่ ก็เดี๋ยวจะมาเทสโหลดนะ ก็ พี เจ ได้จริง แต่ช่วงมีช่วงแรกที่ได้ น่าจะได้ ได้เยอะประมาณนี้ แล้วก็ตกลงมาเลย อาจจะเป็นเพราะค่าน้ำกรดไม่ได้นะ ผมจะรอมิเตอร์อีกทีนึง แล้วก็ ค่อยมาปรับกรดอีกทีนึง นะ อ่าเดี๋ยวจะลอง test ในเครื่อง ซี ที เอ อีกทีนะ แบตเดิมของเขาใน ซี ที เอ หกร้อยยี่สิบนะ
ตั้งค่าลูกไว้
อืม
ก็ คลิปนี้ก็เป็นบทสรุปของแบตลูกนี้นะครับ เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ เก้าศูนย์ อาร์ นะครับ ของ Gs เป็นแบต maintenance free นะครับ แบตตอนได้มา ก็แผ่นธาตุดีนะครับ แผ่นธาตุดีน้ำกรดจืด แล้วก็ผมก็สรุปนะผมว่าเวลาชาร์จ น้ำมันขุ่น น้ำขุ่นผมก็คือคว่ำกดออก คือคว่ำเลยนะ คว่ำ ค่อยๆตะแคงคว่ำ แบบประมาณนี้ แบบประมาณนี้ผมก็ค่อย ตรงนี้ขั้วบวก ค่อยๆคว่ำด้านนี้ เพราะถ้าเกิดน้ำกรดโดนขั้วก็จะดำเราคว่ำอย่างนี้ แล้วก็ คว่ำสุดเลย พอคว่ำสุดเลยผมก็หาอย่างนี้แล้วก็ เอาน้ำฉีดเข้าในรู คือน้ำฉีดเข้าในรูเนี่ยนะ ฉีดเพื่อให้ตะกอนออกหมดเลย ก็ หลังจากนั้นผมก็เอาน้ำ น้ำเปล่ามาเติม เติมน้ำเปล่า แค่ท่วมแผ่นธาตุ พอท่วมแผ่นธาตุพวกผมก็จะใส่กรดพันสองห้าสิบจนถึง ปีกด้านในของ ของ เอ่อแบต พอหลังจากนั้นผมก็ชาร์จชาร์จเคี่ยวกรดมาเรื่อยๆ และจริงๆอ่ะ หลังจากที่ หลังจากที่เริ่มชาร์จมากรดมันจะขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จริงๆเราต้องมี มีไอ้ตัวกรดกำมะถันนะ กรดซัลฟิริกนะ นี่มันหมดแล้วนะ ทำให้โวลต์ผมเนี่ย โวลต์ไม่แข็ง ค่าน้ำกรดไม่ได้อยู่ประมาณที่พันสองถ้วน ก็ตอนนี้ผมสั่งแล้วกรดซัลฟิริกหลังจากนี้ก็จะเอามาเติมที่หลังอีกทีนึง คือเติมปรับเพื่อให้น้ำกรดมันมันค่าได้ได้ตามมาตรฐาน ตอนนี้ก็จะเดี๋ยวจะเรามาลอง test load กันนะครับ โวลต์ก็จะยืนไม่ได้สูงเท่าไหร่นะ พอ พอ test แล้วก็กดโหลดแล้วก็จะลบล่วงเลย ก็สัก สองทีจนลวดแดงแล้ว ก็ยังแข็งอยู่ลักษณะนี้อาจจะถึงถึงหกร้อยนะ ซี ซี เอ ก็สรุปวิธีนี้อาจจะใช้ได้เป็นบาง เป็นแบตบางลูกนะ ที่ก็คือการคว่ำอ่ะ แต่ของ เทคนิคนี้ได้มาจากอาจารย์สมเกียรติ พี่บีสมเกียรติจำเนียน คือคว่ำกดออกมาหมดเลยแล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็หลังจากนี้จริงๆอ่ะ พอชาร์จเสร็จแล้วปุ๊บมัน ค่าน้ำกรดไม่ขึ้นอ่ะ ถ้าให้ดีเลยคว่ำทิ้ง แล้วก็เติมน้ำกรดพันสอง ห้าสิบน้ำกรดที่ซื้อตามสำเร็จ ที่ตามร้านขายขายแบตนะ คือ ปรับให้ได้พันสองห้าสิบเลยแล้วก็ชาร์จอีกนิดนึง ให้มีปฏิกิริยาอีกสัก สักพักหนึ่งแล้วก็เอาไปใช้ได้เลย เพราะตอนนี้ค่าน้ำกรดมันเหมือนจะอ่อนไป ลอง test ซี ซี เอ คลิปนี้อาจจะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ยาวมาก เพราะว่าแบตมันก็ ไม่ได้ใช้ โวลต์เหลือ สิบสองจุดสองเจ็ด นะ ผมไปต่อข้างบนหน่อย ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ค่า R ห้าจุดหนึ่งเก้า มิลลิโอห์มนะ โวลต์ต่ำไปหน่อยครับ โวลต์ต่ำเพราะว่า น้ำกรดมันยังไม่ได้ ผมไม่มีน้ำกรดนะตอนนี้ สรุปก็ จริงๆก็ มันอยู่ที่เทคนิคนะอยู่ที่เครื่อง เครื่องมือนี่ก็มีแค่เครื่องชาร์จที่สามารถ overcharge ได้แล้วกับการเลือกแผ่นธาตุที่ ที่ดีนะ เลือกแผ่นธาตุก็ ไฟฉายตัวเดียว แล้วก็เปิดหัวเปิดท้ายส่องดูแผ่นธาตุ ค่าน้ำกรดยังไงไฮโดรมิเตอร์เนี่ยค่าน้ำกรดไปยังไง ส่วนมากตามร้านแบตอาจจะเจอแบตกรดจืดอยู่แล้ว เพราะว่าไฟหมดกรดจืดอยู่แล้วไฟก็หมดก็ค่า ซี ซี เครื่อง ซี ซี เอ ก็วัดไม่ได้เพราะว่ามันต่ำกว่าสิบสอง คือร้านพวกเนี้ยคือเขารับซื้อจริงๆอ่ะ ของร้านนะผมก็รับซื้ออย่างเดียว รับซื้อรับเทิร์น เดี๋ยวหลังทีนี้อาจจะมี จะมีแบตมือสองไปฝากไปวาง ก็จะรอฝึกฝีมือสักครู่นึงก่อนครับ